เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเพิ่งฮะครับอันติเข้ามาครับผมจังหวะนี้นะฮะฟอเรนพลังไล่ดอก แต่ว่าหลงฮะหลงฮะพยายามออกไปฮะละเมอมาเคลียร์ให้ฮะยกขึ้นไปฮะโอ้โหมีคนนอนลงกับพื้นนะครับผมนัวกันต่อครับผมเอาคืนมาได้คาเฟนี่ ulti โดนหลายตัวด้วยความเป็นคาเฟนี่แต่ว่า ulti มันยังเบาบางอยู่ฮะ โอ้แต่ทำได้สวยครับโอ้จังหวะนี้คาเฟนี่หิวฮะเรียบร้อยละเมอยัดหน้าไปอย่าสู้กับเขาระยะประชิดสี่ฟิงเกอร์มาจังหวะอย่างนี้นะอิสเม่หรือไงว่าอิสเลนอยู่กลางมาพิวขึ้นมาจะพ้นแต่ไม่พ้นหน้ากดแช่แข็งจะไปเออจะได้กดขึ้นไปก็ได้กดมากดกลับไปกดสโลฟิงเกอร์ skill หมดไปแล้วตัดสินใจเข้าถึงไม่มีแทงแต่คุณจ่าย skill ไปหมดแล้วว่าเหมือนตัวฟรีตัวหนึ่งยังไงครับอืมจอมมี่ไม่โดนดึงฮะรอดไปครับผมอู้แต่ว่าอ้าวจอมมี่โอ้ my god สวัสดีครับ อยู่กับผมจอร์จจากช่อง George Studio ว้าอยู่กับรายการ ROV Creator นะ รายการแข่งจบไปแล้ว แต่คนพากย์ยังไม่จบนะฮะ ยังมีอีกอ่าหลายๆคู่นะครับผมที่เราทำการบันทึกวิดีโอไว้แต่ยังไม่ได้พากย์นะครับผมก็อยากจะมาพากย์ให้เขานะครับผม ซึ่งคู่นี้เป็นรอบ แปด ทีมนะครับผม ซึ่งมีทีมเป็นทีมการสู้เจอกันระหว่างทีม Bq Esport กับ Different นะครับผม ซึ่ง Different เนี่ย Different Team เนี่ยเขาเป็นทีมที่ได้รางวัลความ create นะครับผมเป็นรางวัลพิเศษไปนะฮะซึ่งแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่เขาใช้วิลล่าซึ่งเป็นตัวนอก meta นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเกณฑ์การให้เงินรางวัล creator นะครับผมความ create ก็คือเอาฮีโร่นอกนอกกระแสมาเล่นนะครับผมผมมองว่า เอ่อวิลล่าเป็นหนึ่งในตัวที่นอกกระแสที่คนไม่นิยมแต่เขาเอามาเล่น ถามว่าอาจจะแพ้ในส่วนของ Bq Sport แต่ว่าผมมองว่า มันก็เป็นทีมที่พอจะต่อกรกับ บี คิว ได้ ซึ่งผมมองว่าทีมที่พอตอบโต้ บี คิว ได้เนี่ย เป็นทีมที่เก่งระดับหนึ่งเพราะ บี คิว มันมันขิงมากสำหรับในสายตาผมนะ ถึงเขาจะไม่ได้แชมป์เหอะนะครับผม แต่ว่าเขาก็ในสายตาผมเขาว่าผมขิงขิงระดับหนึ่ง ซึ่ง ทีมไอ้เนี่ยนะอ่าทีม Different เนี่ยพอจะสู้เขาได้นะ ผมว่าคู่นี้อาจจะเป็นคู่หนึ่งที่สนุกนะฮะก็เลยจะมาพากย์ให้คุณผู้ชมดูกันนะฮะเพื่อเป็นแนวทางหรือแบบทีมไหนไปเจอกับสองทีมนี้ในทัวร์อื่นก็ได้ ก็อาจจะเอาคลิปนี้ไปศึกษาแผนการเล่นของพวกเขานะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยทีอ๋อแล้วผมเออนะเป็นหลักสูตรง่ายๆครับผมรู้ว่าทุกคนในเวลา เราลงทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราไปเจอทีมอะไรเงี้ยเราจะส่องนะผมก็เป็นนักแข่งมาก่อนนะเออผมก็รู้นะฮะเราก็จะแบบจะส่องเขาก่อนว่าทีมเขาเนี่ยสู้อะไรบ้างมาดูในการ pick ban ฮีโร่กันบ้างครับผม ฝั่งของ บอกไปเรียกหน่อยผมหลอนไปหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> ฝั่งของ Bq Sport อยู่ในส่วนของฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม ส่วน ฝั่งสีแดงเป็นในส่วนของ Different นะครับผมแบนกันมา สอง ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวยอดฮิตอย่างซิปแล้วก็ลิกเตอร์ในส่วนของ บี คิว แบนไปก็ที่เห็นครับแบนตัวประมาณนี้ประจำนะ ส่วน Different ผมมองว่ามันค่อนข้างแบบแบน คือนึกออกไหมว่าตีมี่กับ อ่าในส่วนของอะไรนะ เอรันดอร์มันเป็นตัวที่ combo คู่กันนะเขาจะใช้สูตรปั๊มเงินผมมองว่าถ้าแบนตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ควรแบนอีกตัวนะครับผมก็แต่ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะเป็นสิ่งของเขาเขาก็เลือกที่จะแบนไปเป็น combo คู่หูแล้วกันนะปิดไปสองตัวเลย นะฮะ พลิกตัวกันมาครับผมในส่วนของเอ่อ บี คิว ว่ามีคาฟินี่แล้วก็แลนแล้วก็ ยีน่าซึ่งผมมองว่าทั้งสามตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นตัวเรียกว่าอยู่ใน meta นะฮะก็คือเล่นเล่น basic กับคาเฟนี่ก็ความโหดของมันอยู่แล้วเนาะท้ายเกมนะฮะต้นเกมหนึ่งหนึ่งก็ฆ่ามันยากถ้าหนึ่งหนึ่งนะแล้วเป็นตัวที่โซโล่ได้โหดจริงๆแล้วก็แลนนี่คือชื่อเขาเห็นอยู่แล้วคนนี้รัดจบทุกงานงานไหนงานนั้นฮะโหดจริงนะฮะสำหรับคนนี้ผม confirm นะฮะในฝั่งของ บี คิว แล้วก็มียีน่า ยีน่าก็เป็นตัว offlane ที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับผมในฝั่งของ Different นะเปิดมาเป็นตัว offlane นะครับผมฟลอเรนติโนที่เรียกว่าก็สู้กับใครก็ได้เหมือนกันหนึ่งหนึ่งฟลอเรนติโนนะเป็นตัวที่ ค่อนข้างจัดจ้านนะครับผม แล้วก็ เป็นยอดนิยมนะครับผมแล้วก็มีลัมเบอร์ support ยอดทีแล้วก็เนี่ยตัวที่สามมองว่าแปลกในส่วนของวิล่าซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ Different ได้เงินรางวัล create คือมันมีทีมที่แบบเล่น create น้อยมากนะครับผมผมแบบเลือกทีมที่สามในลำบากใจมากซึ่งวีล่าเขาเนี่ยพอเล่นได้ผมก็เลยเอามาให้รางวัล create ไปนะครับคู่นี้นะฮะ ก็มันคือทีมมันน้อยจริงๆก็อยากให้แบบว่าตั้งใจ create กันให้มากกว่านี้หน่อยนะครับแต่ด้วยทีมน้อยก็เลยทำให้ Different ได้รางวัล create ไปนะครับก็คนมีคน create น้อยเออทำให้ในส่วนของทีม Different ได้ไปนะครับผมก็เปิด mage มาเปิด support carry นะในส่วนของเอ่อ Different ยังไม่เปิด carry ส่วน สามตัวแรกนะแต่ส่วนของเอ่อนี่ยังไม่ยังไม่เปิด support นะครับผมในส่วนของ บี คิว นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมเวลาเล่นผมมองว่า support มันเป็นตัวที่ต้องปะทะเยอะสุด ผมจะเอา support ไว้ท้ายสุดนะครับผม นะครับผมนะฮะแบนมาอีกสอง สอง สี่ตัวครับผมเอ่อเดี๋ยวผมรอแล้วฝั่งแบนมาสองตัวก่อนในส่วนของทีม Different แบนเป็นเอ่อ Quick Neck แล้วก็ Train ซึ่งเป็นแท้ง ที่ตัดแท้งกระทานป่าเรียกก็แบน basic เนาะเป็นแบนที่แบบ ฝั่งตรงข้ามยังไม่ pick ตัวไหนแล้วก็แบนตำแหน่งนั้นไปนะครับผมยังไม่ยังไม่ pick ตัวไหนก็จะแบนตำแหน่งนั้นก็เป็นเทนก็เขาอาจจะไม่ชอบก็แบนไปก็ดีเหมือนกันเทนก็ฆ่ายากนะครับผม แล้วก็คิงเน็กเป็นป่าล้วงโหดในส่วนของ บี คิว ว่าแบนเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่เปิด carry ก็ตัด carry ไปสองตัวเลยก็จี้จุดไปเลยว่า carry สองตัวนี้ไม่อยากแบนก็แบนไปฮะ ก็ รีบอ่ะ pick มาเป็นสลิมนะครับผมในส่วนตัวที่สี่ผม pick สี่ของ Different นี่ผมมองว่า ก็อาจจะมัน เลือกยังไงก็ได้แล้วครับก็ตัดสินใจเพราะว่า มันก็ carry มันก็แบนมันจริงมันก็เหลือเยอะสำหรับผมแต่เป็นกระต่ายเนี่ยเป็น carry ตัวนึงที่เป็น carry ดี พี เอส ก็ถามว่าสู้จริงๆ ผมไม่ค่อยโอเคนะสำหรับผมผมมองว่ากระต่ายมันเก่งกับแท้งอะยิ่งแท้งเยอะผมจะเอากระต่ายมาเล่นนะครับผม อีกทีมยังไม่เปิดแท้งแต่ว่า pick กระต่ายมาก่อน แต่ถ้าเป็นผมไม่เปิดนะ แต่นี่ก็ในมุมมองของ Different เขาก็เลือกจะเปิดมาก่อน อาจจะเป็นเพราะตำแหน่ง the hero เราแบบ เขาล็อกที่ตำแหน่งสี่แล้วก็ได้นะครับผมก็หรือตัวสุดท้ายอาจจะเป็น pick surprise ตัวป่า นะครับผม ในส่วนของทีมเอ่อ บี คิว ครับผม pick มาสองตัวสุดท้ายเป็นป่าแล้วก็ support นะครับบอลดัมซึ่งผมมองว่าบอลดัมชนะฟลอเรนติโนนะนะครับผมสู้ฟลอเรนติโนได้นะครับผม แล้วก็ป่าก็เป็นส่วนของกีล่าก็ หลบ skill burst ชุดเดียวล่วงนะฮะผมมองว่าเอ่อการจะชนะฟลอเรนติโนเราต้องเอาตัวที่ burst ชุดเดียวล่วงมาก็อาจจะตอบโจทย์ได้ดี แล้วก็วีล่าก็เปี้ยงเดียวหลับเหมือนกันนะฮะสลิมก็เปี้ยงเดียวก็หลับฮะ ยังไงฮะป่าของ Different นะฮะ คิวเลนใช่ไหมตอนนั้น skin นี้ผมไม่เคยเห็นนะครับผม ถ้าเลือกเป็นคิวเลนสำหรับผม ผมมองว่า ผมมองว่ามันเออโอเคนะลองมาเป็นคิวเลนก็ก็ได้นะผมคิวเลนกับ เอ่อยีล่ายีน่าผมเอ้ยเป็นคีล่าผมว่าคีล่าโหดกว่านะเออจริงๆต้องรอให้คีล่าเปิดก่อนนะแล้วคิวเลนเข้าไปจังหวะสองถึงจะชนะ มองฮีโร่โดยรวมตอนนี้นะฮะ ยังไม่มีความ create มากนอกจากวิลล่าอย่างที่บอกไปนะครับผมก็ จริงๆเลือกถูกเลยนะเอาคีล่ามาเป็นป่าเนี่ยเพราะว่าตัวตัว support เป็นลัมเบอร์ลัมเบอร์มันค่อนข้างแพ้ยีน่าใช่จริงๆ skill เอ โอ อี มีไม่มากเหมือนเดิมนะในส่วนของทีม บี คิว นะครับผมเน้น Mobility ของฮีโร่นะก็เป็นสไตล์เขาตั้งแต่ผมเห็นอยู่แล้วนะครับผมนะทีมนี้ แล้วก็ในส่วนของทีมนี้ก็teamfight ก็อาจจะได้เปรียบกว่าหน่อยนะครับผม skill เอ โอ อี น่าจะเยอะกว่านะ ก็เยอะกว่าแต่ก็เยอะกว่าไม่มาก Mobility ก็
Ten seconds remaining.
ก็ น้อยน้อยกว่าในส่วนของทาง บี คิว นะครับผม Different เท่าที่ผมมองนะฮะ ต้นเกมนี่ผมยกให้เอ่อ จริงๆผมว่าคิวเลนก็โหดพอๆกันนะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบต้นเกมเหรออีกทีมมีบาลดัม ผมว่า บี คิว โหดกว่า เพราะว่ามีแรดกับบาลดัมแล้วก็ยีน่ามันจะเป็นตัวต้นเกมที่โหดระดับหนึ่งนะครับผม
Ten seconds remaining.
ถ้าเทียบกับวีล่าวีล่าผมมองมองว่าต้นเกมโหดไม่มาก ต้อง combo กับเพื่อนถึงจะฆ่าคนได้ ซึ่งแรดเนี่ยสามารถ solo queue ใครก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมนะฮะว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เข้าเกมกันมาแล้วครับผม ทั้งสองทีม เอ่อ เดินกัน เอ่อ เหมือนในส่วนของ บี คิว เอ้ย Different น่าจะไม่โซนกลางก่อนนะ บี คิว ด้วยความมีแล้วนะ เข้ามาโซนกลางก่อนนะผม จังหวะนี้ คุมกลางได้ก่อนนะ คุมพื้นที่ได้ก่อนนะ อย่างที่ผมบอกไป ฮีโร่เขาได้เปรียบเขารู้นะครับผม ถ้าเล่นได้เขาน่าจะเล่นเลยฮะ ดูแลครับผม สเต็ปของแรด ดูนะฮะ ดูครับเนี่ย คนเล่นแรดฮะ เนี่ยดูฮะ ดูฮะ แรดจะเดินไปข้างหลังเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นสเต็ปเคลียร์คีของแรดนะฮะ ใครดูคลิปนี้ กรุณาจำนะฮะ คนเล่นแรดที่เล่นไม่เป็นนะครับผม ผมบอกเลยว่าการเคลียร์คลิปแรดต้องเล่นอย่างเงี้ย เดินไปตัวหลังแล้วต่อยขึ้นมา ต่อยให้คีปมารวมกันนะ แล้วยืนหวดจะง่าย เคลียร์คีปได้ไวฮะ มูฟมาครับผม สองตัว สามตัวฮะ การเดินอย่างเงี้ยเนี่ย ทำให้เอ่อทั้งสามตัวไปช่วยเคลียร์เลน แล้วเมื่อเคลียร์เลนมันจะได้เงินคุ้มกว่าแบบแยกกันเคลียร์นะครับ จะได้เงินเยอะกว่านิดหน่อยนะครับผมนะ ก็ดีครับผม ถ้าเล่นเงินนะครับผม ทำให้เงินโอเคกว่านะ การเงินนำมากว่านิดนึงแหละฮะ แต่การเทการเนี่ยยิ่งคือแบบเราใช้จำนวนคนแบบมารวมกับคีปแบบเยอะๆ คือเงินเงินไม่ได้เงินเงินส่วนตัวนะ แต่เงินภาครวมของทีมเนี่ยจะสูงกว่าฝั่งตรงข้าม กว่ากว่าการที่แบบเราไปแยกเก็บป่าก็ป่าไปเลย หรือปล่อยให้ป่าแท็กคนเดียวอย่างเงี้ย คือถ้ามองในภาพรวมของเงินการเงินของทีมเป็นทีมทั้งห้าคนเนี่ย มันจะเยอะกว่านะ ถ้าช่วยกันเก็บนะครับผม เก็บ object กันไปครับผมเบาๆตรงนี้นะฮะ มังกรเล็กอีกสิบแปดวิจะมีประทะหรือเปล่าฮะ ยีน่ามาโซนในส่วนของเลนกลางฮะ เตรียมจ้องหน้ากันแล้วป่าทั้งฝ่ายต่างออกเลยนะ นะฮะ เบลดัมงัดมาแล้วฮะ ใส่ก่อนได้เปรียบและเบียดไปมันหนึ่งครับผม ทำ damage ได้ก่อนแต่ยีล่าผีเหลี่ยมหรือเปล่าจังหวะนี้ฮะ คิวเลนบอมเบอร์ก็เลือดน้อยเหมือนกันแล้วต่อยออกไปอูแล้วสวยมากฮะจากตรงนี้แต่ก็ออกมาได้ คิวเลนไม่สุดนะ ผมมองว่าล่วงไหมฮะ เก็บไปก่อนนะในส่วนของ เบลดัมเก็บลัมเบอร์ได้ก่อน ผมมองว่ายังเล่นกันไม่สุดพอนะ แต่ว่านั่นแหละฮะตามสเต็ปฮะ คนเรายิ่งเลือดน้อยยิ่งมีของนะฮะผมเออบางทีเขาแบบอาจจะกักเอ่ออะไรไว้ก็ได้นะ ชาลง challenge นะฮะ ก็ first blood ไปก่อนครับผมในส่วนของ BQ Esport ครับจังหวะนี้ ก็ถือว่านัวกันทั้งสองฝ่ายแลกกันได้ดีนะครับผมก็ได้แค่หนึ่งศพนะฮะก็ยังแบบว่า ใจเย็นๆนะยังนิ่งๆกันอยู่นะยังไม่สุดนะเป็นแต่เป็นผมเป็นผมใส่สุดนะตายก็ตายฮะ นะสายโหดอยู่นะโอ้โหคิวเลนจังหวะนี้เข้ามาเกี่ยวฮะต่อ damage ไปครึ่งหลอดนะเจอยิงสวนเข้ามาฮะ ยังสติอยู่ดียังสติดีอยู่อะครับพี่นี่เข้าป้อมแล้วสวนเลยฮะเก็บนกไปได้ครับผม ยีล่าฮะไงครับเวลสี่เท่ากันแล้ว ดูฮะดูครับเมดพยายามวิ่งแข่งกันแต่เลล่าก็ปะทะกันต่อแล้ว คาเฟนี่ฮะ ulti เข้ามาเพื่อแยก fight ฮะ ปล่อยฮะมังกรไปไม่ได้ฮะพอแลนมาครับผมตัดสินใจได้ดีในส่วนของคิวเลน ลัมเบอร์ฮะตามกระต่ายฮะกีล่าไปเทไปเนียนแดงแต่ว่าจังหวะนี้ดูใน minimap นะฮะเก็บแดงไม่ได้ครับผมสวยครับผมกีล่าออกมาโอ้จะเก็บทีอีกตัวครับผมนี่นะแต่ไม่ได้ฟอร์เรนเก็บไปฮะ หยิบเลนกลางเข้าครับผมแล้วเคลียร์ครับผมนี่ครับดูครับดูการแชร์เงินกันนะฮะ ผัดกันไปดูดเนี่ยฮะบางคนอาจจะไปว่าเพื่อนนะแต่การที่เราดูดด้วยกันหลายๆคนเงินทีมจะเยอะกว่านะครับผม ดูฮะการเงินนำไปประมาณ เอ่อประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมตอนนี้ เนี่ยครับเชฟพุ่มทำหน้าที่ของโรมิงได้ดีฮะมาแล้วปล่อยไปไม่ถึงจังหวะนี้ฮะ เย็บขู่เย็บขู่ฮะ เลนกลางยังไงเนี่ยคิวเลนกระโดดออกมาสวยครับผมแล้วต่อยหมัดขึ้นไปแต่ไม่โดนวีล่าครับ มันลงแบบฟุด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 นะฮะ นะครับผมในวันนี้ผมคันไม้คันมือมากเลยฮะมันไม่กระแทกหน้าทันทีนะด้วยการ skill เป็น skill แบบเล็งด้วยนะครับผมนะ ปล่อยไปก็เลยอยากจะไม่โดนกันนะครับผมนะผมเห็นแล้วคันไม้คันมือแทนนะ ดูแลนไม่เห็นเมื่อกี้เห็นแลนไหมไม่ยอมให้เสียพาส passive ต่อยโยกนะฮะ ใช้มาแทนเก็บ passive ไว้เผื่อจำเป็นนะใช้ได้มากเลยดูเทคนิคการเล่นแต่ว่าจังหวะนี้ครับไปนี่โดนลุมโทมมาที่เลนล่างนะด้วยความเป็นลัมเบอร์โดนห่อเข้าไปจังหวะนี้อ้าวคิวเลนหาอะไรงี้กดมาเอาฟอสเข้ามาโอ้โหลัมเบอร์เข้ามาได้สวยครับเอ้ยลัมเบอร์ โดนเลนแลนครับหลงโดนเก็บไปครับผมนะฮะ นอกจากอะไรนะบอลด้ามเออบอลด้ามทำจังหวะได้ดีทำให้คาเฟนี่รอดแต่ว่ากลายเป็นแลที่หลงเองฮะโดนนะจังหวะนี้แล้วเจ็บทุ่งงานนะโดนอัดแล้วฮะ ได้คิวมาหนึ่งตัวแต่ว่าเอาเขาไปคิวกันเลนไหนนะครับผมผมมองไม่ทันน่าจะเป็นเลนบนนะ เก็บคืนไปฮะผมการเงินก็ยังนำอยู่ฮะกระต่ายยังดีฮะเก็บนกไปได้ครับผมผมเอาด้ามแย่งไม่ได้ฮะ โอ้เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะอาจจะเป็นกีล่าไปแยก fight เลนอื่นนะการเล่นกีล่าพยายามเล่น fight เล็กนะอย่าเล่น fight อห้าห้าครับผมกีล่าจะเป็นตัวที่โหดในโหมดอย่างนั้นนะครับผม เคลียร์กลางได้ครับจังหวะนี้ ไงฮะแล้วต่อยไปฮะไม่มีเรื่องฮะ เลนล่างก็ยังไม่ทิ้งเลนยังไม่มีการสับเลนป้อมก็ยังไม่ให้แตะต้องทั้งสองฝ่ายนะ สิ่งสำคัญในการเล่นเกมผมจะบอกเสมอคือป้อมนะฮะถ้าเขาเก็บป้อมแรกๆของเราได้เราจะลงพื้นที่แต่ว่าจังหวะนี้มีการไฟกันมาสลิปตายยังไงก็โดนนะคาเฟนี่พยายามหลบแล้วครับจังหวะเมื่อกี้มีการพอดขึ้นมาฮะหน้าสั่นนะ แคนเซิลพอดฮะผม คาเฟนี่น่าจะโดนก่อนแล้วพอดก่อนเลยนะส่วนถ้าความรู้สึกผมนะ ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะฮะคนที่เล่นเท่านั้นถึงจะรู้นะฮะคู่แข่งเท่านั้นถึงจะรู้ความจริงนะฮะอาจจะไม่ใช่ที่ผมพูดก็ได้นะฮะ พอนะน่าจะมีอาการปัญหาเน็ตหรือเปล่าอ๋อ ไงฮะจังหวะนี้ ขัดจมูกนะ ช่วงที่อาจอยู่เนี่ยฝนกำลังเข้าประเทศไทยนะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย season change นี่ฮะแรด โอ้บอลด้ามสวยฮะจังหวะนี้งัดมาคูแรดปล่อยวืดไปแต่ไม่เป็นไรกีฬาตามมาเก็บอูแต่ว่าจะเอาตัวที่สองฮะแรดทำได้ดีครับผม แล้วบอมหูได้ทั้งบอมได้ทั้งโอ้จังหวะนี้ดะไดรฟ์มาสี่คนนะฮะได้ไปเลยฮะ double kill ฮะ อืม สวยครับผม เก็บมังกรต่อได้ด้วยครับของคาเฟนี่ลัมเบอร์ตัวเดียวไม่น่าจะทำอะไรได้ฮะ พยายามจะเดินเข้ามาล้าครับในส่วนของลัมเบอร์ฮะ แต่ด้วยความเป็นลัมเบอร์ฮะ damage ครับ มันช่างเท่า หอยเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวเพิ่งฮะครับ อันติเข้ามาครับผมจังหวะนี้นะฮะพอเลนพลังไล่ดอก แต่ว่าหลงฮะ หลงฮะพยายามออกไปฮะลัมเบอร์มาเคลียร์ให้ฮะ ยกขึ้นไปฮะโอ้มีคนนอนลงกับพื้นนะครับผมนัวกันต่อครับผมเอาคืนมาได้ครับไปนี่ ulti โดนหลายตัวด้วยความเป็นคาเฟนี่แต่ว่า ulti มันยังเบาบางอยู่ฮะ โอ้แต่ทำได้สวยครับโอ้จังหวะนี้คาเฟนี่หิวฮะเรียบร้อยลัมเบอร์ยัดหน้าไปอย่าสู้กับเขาระยะประชิดถ้าคุณเป็นตัวกายภาพในช่วงต้นเกมฮะ ลัมเบอร์ก็คือลัมเบอร์ครับผมนะฮะ เก่งกับกายภาพต้นเกมต้องยกให้ลัมเบอร์นะครับผมเนี่ยเป็นตัวถ้าสู้ในระยะประชิดนะ ประชิดตัวโดนเขาต่อยหมัดท่านั้นไปแล้วด้วยความที่ตัวเขามี passive เพิ่มก่อนด้วยแทบยิงไม่เข้าเลยต้นเกมนะ ก็จะอารมณ์ประมาณเบลดัมแหละครับผม เป็นตัวที่คล้ายกันนะผมมองว่า support สองตัวนี้คล้ายๆกันลักษณะกันแต่ว่าลัมเบอร์จะมี buff ให้เพื่อนได้มากกว่า แค่นั้นเองนะแต่ว่าทำเกมได้ดีกว่านะผมผมมองว่าทำจังหวะ ลากมาฆ่าได้ดีกว่าต้องยกให้ส่วนของเอ่อบารัมนะ อย่างเงี้ย หมัดเย็บฮะเย็บยังเย็บไม่เข้าใส่รูนอะไรมาเนี่ยแข็งยังเลยนะฮะ ต่อยทำไมแรดดูเบาๆฮะวันนี้ เขายังต่อยไม่โดน นะดูดิ ลัมลัมเบอร์ใส่อะไรมาเนี่ยอยากเห็นของลัมเบอร์แล้วนะตอนนี้ มันเป็นการบันทึกนะเปิดสดไม่ได้ขออภัยด้วยนะ เนี่ยครับผมจับคู่มาสลิมรัวจังหวะนี้ ยังคีบครับแต่คีบให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ เล่นดีครับดิฟเฟอเรนต์ก็ชั้นเชิงใช้ได้อยู่เหมือนกันฮะ อ่าไม่จัดจ้านเหมือนที่ผมต้องการแต่ก็จัดว่ามาตรฐานโอเคเป็นทีมที่ใช้ที่เป็นน่าจะเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในการแข่งบ่อยครับ และจะไปเยอะเรื่อยๆครับผม วีล่าผมมองว่าวีล่าจะโหดกว่านี้ถ้าดับ ดับตัวที่ combo โหดกับวีล่ามาผมเคยเอาวีล่าไปเล่นโรมมิ่งคือผมมองว่าโหดมากนะตั้งแต่ปรับใหม่ที่แบบทำให้วิ่งไวขึ้นอะ เวลาไม่ได้ต่อเข้าการต่อสู้เนี่ยคือผมมองว่าโรมมิ่งโหดมากใครลองเอาไปเล่นได้นะครับผม เล่นเป็นตัวทำจังหวะอ่ะหรือจะไม่เล่นตัวเป็น damage ถ้าเล่นตัวเป็นจังหวะคุณก็เน้น rune ถึกแล้วลด cooldown แต่ถ้าเกิด แล้วก็เอาของป้องกันเน้นทำจังหวะนะครับผมแต่ถ้าเกิดเน้น เน้นวิ่งทำจังหวะอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเน้นแบบดักฆ่าชุดเดียวหลับก็อัดของ damage ไปเลยอะออกของ roam ชิ้นเดียวแล้ววิ่งรอดักซุ่ม ก็ได้เหมือนกัน แดดเยอะไปจังหวะนี้ ยังไงฮะ วีล่า ธนูเข้าฮะแล้ว มาโดนแยบไปจังหวะนี้เป็นไงคาเฟ่ออกมานะไม่ไหวฮะยิงกระต่ายได้ไปทีหนึ่งสะดุ้งเหมือนกันนะคิวเลนกินเหลี่ยมหรือเปล่าวันนี้บาดัมงั้นมาสวยแต่ว่าลัมเบอร์เบรกคืนไปเหมือนกันแต่ว่าด้วยความเป็นคิวเลนนะเบาบางเหลือเกินนะ คิวเลนเป็นตัวที่ไม่ควรเล่นจังหวะหนึ่งถ้าไม่เกิดพอนะครับผมนะถ้าเกมสูสีอย่าเล่นคิวเลนจังหวะหนึ่งนะครับให้เล่นจังหวะสองคือจังหวะที่เขาลง skill กันไปแล้วค่อยเล่นนะคีล่าพยายามจะไปล้วงอย่างเงี้ย ไม่ได้ครับผมเจ็บมาเหมือนกันนะคีล่า มีความได้เปรียบที่จำนวนคนเยอะกว่าครับผมเก็บป้อมไปฮะแรดมาตรงเข้าหน้าเข้าไปนะพยายามนะครับแต่ว่าฟอเรนติโนพยายามไล่ลำแต่ว่าเพื่อน เนี่ยฮะฟอเรนพยายามล้วงแล้วสวยครับฟอเรน สวยฮะยีน่าจะลำคืนเก็บไปเก็บไม่ได้ครับผมฟอเรนรอดตายไปแต่ว่าส่วนนี้ครับผมอยู่เลนเกิดเข้ามาจะเอาคืนนะเอาคืนทำอะไรเบาด้ามไม่ได้ฮะด้วยความเป็นคิวเลนนะครับผม โซลาหยิบกระดาษทิชชู่ให้พี่หน่อยดิ ครับผมก็เอ่อก็ตีคืนมาได้บ้างนะผมในส่วนของเอ่อ Different นะครับผมนะฮะพยายามทำเกมอย่างแบบนี้ยังไงกีล่าดึงเข้ามาฮะสลิมล่วงฮะลงไปนอนกับพื้นประมาณไปหน่อยฮะกีล่าจู่โจมไว้ฮะ ยีน่าไงฮะมีกีล่ายีน่าผมไม่ได้พูดมึนหมดแล้วฮะแดดก็ปล่อยเข้าไปเริ่มเริ่มมี damage นะครับผม ยังไม่โดนในวันนี้ทนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม ครับผมมากันต่อฮะ ยังไงฮะ ไม่มีเรื่องฮะแดดจะไปฮะยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ฮะ โอ้โหครับ skill วีล่าฮะแรดด้วยว่าด้วยการเป็นผู้เล่นระดับหนึ่งนะฮะ กระโดดออกมาทันเมื่อโดน stun อะข้อเสียของวีล่าเนี่ยมันไม่ stun จึกมัน stun ค่อยๆลอยมามันหลบได้ มันหลบไม่ได้เลยว่าคือมันดึงมาได้อะ ดึงระยะมาได้นะถ้ามัน stun ไวกว่านี้ผมมองว่าจะดีจะน่าเล่นมาก ตัวที่โหดมากๆเลยแต่ก็ดีเหมือนกันก็จับตายได้เหมือนกันนะถ้าระยะประชิด stun ก็ไวขึ้น ตอนนี้พื้นที่ในการคุม map ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของ Bq Esport นะครับผมถึง score kill จะนำไม่มากแต่ว่ายีน่ารับสองจังหวะนี้ล่วงลงกับพื้นนะเลือกเล่นได้ดีครับผมในส่วนของคิวเลนและสลิมครับผม แต่ว่าโดนกดดันบ้านอย่างหนักฮะจังหวะนี้ยังไงฮะรีบกลับมาเติมให้ไวฮะ มีล่าทำไม skill เบาจังหรือว่าผมเข้าใจผิด ครึ่งหลอดของน่าจะยังไม่เยอะพอ คือถ้าของมัน full ระดับสักห้าชิ้นสี่ชิ้นแบบคือชุดเดียวมัน พีมันหายหมดได้เลยในส่วนของวีล่า นะผมเริ่มเริ่มดึงเกมประมาณได้นิดหน่อยฮะ ดูดิฮะวิ่งไวมากฮะวีล่า วีล่ากีล่ายีน่าโหมึนไม่หมดแล้วชื่อตอนนี้นะน้องๆแล้วฮะเย็บโดนนี่ฮะ ผมว่านะลัมเบอร์เนี่ยแบบต้องต้องโหดอะ ต้องใส่ rune อยากเห็น rune นะมันมันโอ้โหสลิมออกเป็นไอ้นี่โอ้โหหอกโดนฮะจังหวะนี้โอ้ยต่อย ล่วงฮะโอ้แรงจริงฮะสลิมตรงนี้ถึงขาตะไคร้ฮะ โอ้ธนูเข้าแบบกกหูพอดีแล้วพยายามโยกแต่คือปลาปลาไม่ได้ปลาตรงตัวตั้งแต่แรกปลาดักฮะแรดเข้ามาเข้าทาง หอกพอดีฮะแรดก็อยากจะหลบแหละแต่คือพอดีมันไม่ได้ปลาตรงนะมันปลาดักนะเมื่อกี้สวยครับผมสลิม ยังไงฮะบาวดัมโซนหินสองตัวฮะจังหวะนี้เดินออกมาทำได้ดีฮะ เป็นตัวอื่นครึ่งโลนะแต่นี่เป็นบาวดัมฮะลดไปประมาณเกือบข้อฮะ คอฟเฟนี่ก็เริ่มแรงนะจังหวะนี้สลิมปลาหอกเกือบโดนนะ หาข้อได้ทันนะยีน่าหนักอยู่บนพุ่ม เขาเลือกโซนได้ดีนะผมมองว่ายีน่า ไล่ครับผมไล่คิวเลนแต่ทำอะไรไม่ได้คิวเลน mobility มันสูง อย่างไงฮะสเต็กกันมาแก๊งสามชาครับผมสลิมเปิดได้สวยครับ งัดเข้าไปจังหวะนี้ส่วนของสวยครับบาร่ามาโซโล่มาได้ดีวางอันติได้สวยงามมากคอมเมนี่อันติกลับเข้าไปครับ นี่งงซากุระ มันไม่ได้แค่ท่าเป็นงงซากุระนะแต่ผมชอบนะ <laughs> ชอบเรียกเพราะมันเป็นซากุระเหมือนกัน น้ำมูกผมย้อยมาเนี่ยไม่ค่อยสบายยังไงขออภัยด้วยนะครับผม อยากจะพากให้แบบจบๆสักทีนะครับผมนะฮะดองไว้นานไม่ดีนะ Dark Slayer ครับผมโอ้โหนะคุมแมปมาตลอดแต่โดนเนียน Dark Slayer ยังไงครับเนี่ย รีบเปิดฮะจังหวะที่เขาทำครับผมลัมเบอร์โซนสูงเกินไปหรือเปล่าฮะต้องแลกด้วยชีวิตหรือเปล่ายัง ulti ได้ผมก่อนตายยังไม่ตายกระโดดออกมาครับผมสวยงามครับ บวกกันมาครับผมจังหวะนี้นะครับผมสลิมซอยครับสลิมทำได้ดีครับผมจังหวะนี้ดิฟเฟรน สวยงามครับผมเก็บไปได้วิล่า ได้เสียไปฟอเรนเหมือนกันอีกไฟหนึ่งข้อจ้องเอ่อก็ไม่ได้แอบขออภัยด้วยนะครับผมนะ ขอจามต่อเรื่อยๆครับหน้าผมไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ไหวไหมเนี่ยคนภาคนะฮะเออมาโดนฝนลงเม็ดพอดีก่อนจะมาภาคขออภัยด้วยนะ เป็นแบบคนที่แบบว่าภูมิต้านทานอ่อนแอนะครับผม ผมจะแบบว่าภูมิต้านทานอ่อนแอแต่ก็แบบว่าพร้อมดูแลน้องๆนะฮะ น้องๆสาวๆไม่ใช่นะเราเล่นนะ ขออภัยด้วยนะ ก็เนียนมังกรกันไปครับผมในส่วนของทีม เอ่อ ไม่แพ้คิวเลนเหมือนกันนะเกมนี้ผมมองว่ากีล่า สลิมก็โหดสลิมเด่นเด่นเหมือนกันเกมนี้นะครับผม กอคิวยังสูสีการเงินเท่ากันเลยครับผมตอนนี้ห่างกันนิดเดียวนะครับผมป้อม เป็นส่วนของเอ่อ Bq Esport เอ่อนำอยู่นิดหน่อย ยังไงฮะ มีเรื่องนะครับผมนัวกันนะผมเอาครับผมแทงขึ้นไปเนี่ยฮะอย่าฮะคุณแทงได้แต่อย่าให้กระต่ายยิงฟรีฮะ ถ้ากระต่ายยิงคุณ carry ทีมคุณก็ต้องยิงตัว sup เขาเหมือนกันนะอูและจังหวะนี้ครับสวยครับ ไม่ได้เล็งตรงตัวสังเกตเวลาแล้วเขาเล็งเขาจะเล็งดักทางโอ้โหจังหวะนี้หายฮะ คิวเลนเข้ามาจังเข้าไวเกินนะผมมองว่าโอ้โหจังหวะนี้ยิงฟรี support นะผมโซนได้ดีมากครับโซนให้คาเฟนี่ได้เล่นนะผมจังหวะนี้คิวเลนเกิดขึ้นมาไอ้ฟอเรนนะผมผู้พี่ก็พยายามไล่ล้ำแต่ก็ไม่น่าจะไหวครับสี่ลุมหนึ่งร่วงอยู่ดีฮะ ผมว่าจังหวะนี้ผมมองว่าในส่วนของ Different ใจร้อนไปหน่อยนะนะครับผมเออ เพื่อนไปตายแล้วไม่ไม่น่าฝืนนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้จบเกมเลยหรือเปล่าเนี่ยจบไวแท้ จบแล้วเหรออุตส่าห์แบบทำเกมทรงๆมาตลอดนะ Different พลาดจังหวะเดียวนะโดนการลงโทษของในส่วนของเก็บไปส่วนหนึ่งครับและ หมูสมนี่ครับ จบไปเรียบร้อยในส่วนของ Bq Esport นะฮะจังหวะท้ายๆจังหวะเดียวพลิกกลับมาจบเกมได้เลยไม่พลิกหรอกสูสีอยู่อย่างเงี้ยแล้วคือ พลาดนิดเดียวนะฮะจบเกม เขาเรียกว่าลงดาบไปเรียบร้อยในส่วนของ Bq Esport ก็ สนุกสนานครับผมนะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับผมก็ เอ่อ Different ทำได้เต็มที่แล้วนะครับผมก็หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัวติดตามพวกเรานะครับผมนะรายการ ROV Creator กับช่อง George Studio สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย